ไปดูข่าวแล้วขำมากเลย ลัทธิบูชาโดเรม่อนใช่ไหม ร่างทรงเทพโผ ดูกันจอมพลังเอาตุ๊กตาไปกองปราบ <laughs> ที่แบบว่าให้บูชาโดเรม่อน เพราะว่าโดเรม่อนนี่คือเทพมังกร แล้วก็คิตตี้คือเทพหงส์ แล้วก็หลอกให้แก้กรรม ให้ทำภารกิจที่แบบว่ายากๆ เช่นแบบให้ไปหาทำบุญกับคนแก่ ไปหาคนแก่แปดคน แต่ละที่ทำบุญร้อยหนึ่ง ไปตกจระเข้เจ็ดตัว แล้วก็ให้กินสองคำ ไปหาอะไรนะ พระที่มีสามขา พระที่ถือไม้เท้ากี่รูป กี่รูปเนี่ยที่ กี่ที่ หกที่หรือยังไงไม่รู้ เออ คือทำอะไรที่มันเป็นไปได้ยาก แล้วก็หลอกเงิน แล้วก็แบบว่า เออ แบบให้มาสร้างศาลแล้วจะถูกหวย โอนเงินไปแล้วไม่สร้างศาล แต่ที่ฉันฮามากก็คือบูชาโดเรม่อน แล้วเสียเงินกันเป็นแสนๆนะแก คือไถฟีดดูใน YouTube อ่ะ เออ แล้วก็แบบ ไปเชื่อ แล้วก็ร่างทรงคนนี้ออกรายการด้านความเชื่อมีอยู่คนหนึ่งอ่ะ เสียเงินไปสี่ห้าแสน เพราะว่าหลอกบูชากำไลงาช้าง แล้วก็อ้างเบื้องสูง รู้จักกับคนในวัง วังไหนวะ วังค้างคาววะ หรือว่าวังปลา เออ แล้วก็แบบ เนี่ยดาราเซเลบ แล้วก็แบบคนดังๆเนี่ยก็มาบูชา กำไลงาช้าง เออ ส่วนมากอะนะ ไอ้พวกที่หลอกๆกันอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่อะ หลายสำนักเลยเขาจะหลอกประมาณว่าแก้กรรมแล้วจะชีวิตจะดีขึ้น จะถูกรางวัล ก็เลยแก้กันใหญ่เลย เสียเงินหมดเงินไปหลายหมื่นหลายแสน เออ แล้วแบบพอชีวิตไม่ดีขึ้น อ้าว เราโดนหลอก โอนเงินไปแล้ว เอ๊ะ ทำไมชีวิตเราไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะมีวิธีก็คือแบบว่าพอแก้กรรมแล้วเราจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ถูกหวยชุดหรืออะไรเงี้ย ก็เลยแบบเชื่อกันใหญ่ แต่ไอ้กรณีนี้เนี่ย มันตลกอ่ะ เออ แต่อย่าง อย่างว่าในอเมริกามันมีลัทธิบูชามะเขือเทศนะเว้ย เออ รู้จักลัทธิบูชามะเขือเทศป่ะ ประมาณว่าเชื่อว่ามะเขือเทศเนี่ยเป็นพระเจ้า เออ ดังนั้นก็จะไม่กินมะเขือเทศ จะปลูกมะเขือเทศ แล้วก็ถึงเวลาก็จะบูชา ยังมีคนเชื่อเธอ เออ ประเทศไทยเรามีการบูชาโดเรม่อนคิตตี้ ตลกอ่ะ เชื่อเข้าไปได้ไง ดูข่าวนี้แล้วฉันขำมากเลย เออ โดเรม่อนนี่เป็นหุ่นยนต์จากโลกอนาคตไม่ใช่เหรอ มาเป็นเทพมังกร แล้วอีก คิตตี้เป็นเทพหงส์ โอ้โห ดูหนังจีนมากเกินไปว่ะ หงส์มังกรนี่เป็นเทพใน ในแบบ เทพเซียนของจีนเลย เทพสวรรค์ แล้วก็ไปต่อรองกับสวรรค์ได้ หมดเงินกันไปหลายแสน ให้ไม่เทพโพนี่แบบหลอกได้พิสดาร แล้วก็หลอกได้แบบคนเชื่อได้ไงเนี่ย ฉันนะเป็นหมอดูมาหลายสิบปี ฉันแบบ งงมาก ฉันไม่เคยเจอวิธีการหลอกแบบนี้เลยอะ หลอกได้แบบ ฉันตะลึงงงงวยมากอะ เออ แล้วคนแถลงข่าวก็เอาตุ๊กตามาแถลงนะ เออ ถ้ามันเป็นแบบ สมมุติเป็น เป็นกุมาร หรือว่าเป็นแบบ เป็นองค์เทพงี้ยังน่าเชื่อ นี่เป็นโดเรม่อนกับคิตตี้อะ เชื่อได้ไง